นะพี่ผมยิงให้
เซิร์ฟจริงเหรอ อืมเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แต่รถมันอยู่ไหนไม่รู้พี่
รถ รถมันขี่แล้วน่าจะไปทางหน้าเมืองมันมั้งอันนี้มันหลังเมืองมั้งข้างเมือง
มันไปหลังเนี่ย ไอ เครื่องบินตกสามอ่ะ ท้ายรันเวย์อ่ะ
มันชื่อไอ้ณปอนอะณปอน ไปวีเอสนะ
ตันมาด่วนเลยรีบมารีบมาของ อะไร
ตะคุย อ่ะ
เซิร์ฟบ้านนะ
ใครเกิดที่ปาล์มเกิดอ่ะ เหรอ
พี่ปาล์มเกิดอยู่ข้างหลัง
ไอตัวนั่นแหละที่ยิงพี่อ่ะ ท้ายรันเวย์ตัวนึงนะผมไม่เห็นมันขับรถไปไหนไม่รู้มัน มันขับรถที่เบียนว่าตอนแรกไง เนี่ยผมมาเฝ้าของพี่อยู่เลยเนี่ย
อืม ขับรถสามที่นั่งอ่ะพี่
ใช่
<laughs> สามเดินพี่แม่นกว่า สามเดิน
อ่าพี่
ใช่ใช่
เฮ้ยพี่ปาล์มผมว่าแม่งมันยิงพวกตัวเองนะพี่ ไอเอิร์ธกับฟี FEN อะไรสักอย่างนะ <laughs> ไอเอิร์ธมาแล้ว ไอเอิร์ธกับ FB อะไรสักอย่างเนี่ยยังไม่มา FE ยังไม่มา
ไม่ใช่เอิร์ธพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่น ดาโคอะไรสักอย่างนี่
ตายตายตะกบน้อยไม่ใช่เอิร์ธพี่
เจอแล้วพี่ เห็นแล้ว
ด่วนด่วนด่วน
หลุดอีกแล้วโอ้ย
มาช่วยผมด้วย ที่เดิม ระแวงมันดิดมานี่แหละ
เบ็ดมันอยู่กัน
มันดิดมาให้ผมท่านปั๊มยามัน
เบ็ดอย่าเพิ่งขยับเลย เบ็ดกูไอ้พวกดิฟก่อน ทำไมต้องหลุดนะเห็นตัวแล้วพอเห็นตัวแล้วทำไมต้องหลุด เต็งเนี่ยอยู่หลัง ใช่ไหมพี่วิ่งมาข้างหลังอ่ะพี่เห็นตัวเอ้ผมเห็นตัวที่ยิงพี่อยู่อ่ะด้านหลัง หลุดเฉยเลย โดนยิงตายไม่เสียใจเท่าผีตกนะพี่ มันอยู่ตรงไหนนะ เป็น
ยังหาไม่เจอพี่
ด้านหลังพี่ปาล์มเนี่ยนะ
แถวที่ปาล์มอะ
มีไหม
พี่ฮัลโหล ฮัลโหลพี่
ครับครับฮัลโหลครับ
ผมมาแล้ว
โอเค
เน็ตดับ
ตอนนี้ผมมองเห็นพี่อยู่อะแต่ไม่ ครับ มีหน้า
กบน้อย
กบหน่อย
เฮ้ยใครPKM ยิงอะ
ไปพี่ยิงพี่ยิง
อ๋อมามามารีบมา
เบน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  จุดเกิดจุดแล้วพี่อย่างเงี้ย
พกเลยนี่ MK 23
โอ้โหแหลก โอ้โห
ตายเอิร์ธตายแล้วเอิร์ธเอาลองพี่ไปเก็บของมาดิเอากระเป๋ามานะ
อย่างเงี้ยมันยอมหมดนะ
ไอ้นั่นยังไม่ออกนะพี่ ไอ้ฟินอะ
ท่านนะผมหลุดอีกแล้ว
เออ FEN เอ้ยแตกแล้วนี่เหรอ
โอ้ ย
ฟินิชฟินิชอะ
เก็บ
ฟินิชมันลงมาใหม่เหรอ
ของเลย
เกมยังไม่ออกเอ้ยมันเข้ามาใหม่อะพี่
เออ
ฟินิชอะ
เออมันออกมาแล้ว ไอ้ฟินิชไม่ออกแต่เอิร์ธออก
ไล่ออก
มันหลุดเนี่ย
ยอมพี่เข้าหลุดเข้าหลุดอย่างเงี้ย
ไข่หัวไปนะเฮ้ย อ๋อเห็นละนี่ ไม่รู้พี่ผมกำลังลังเลอยู่ อ่า พี่ใช้โปรแกรมอะไรอ่ะแฟบป่ะ มันมีที่ตั้งอยู่ไม่ใช่เหรอพี่
เอาพี่ยันค้างทำไมเนี่ย
ทางเนี่ยเก็บของเลยไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยเข้าหลุดเข้าหลุดอยู่เนี่ย